สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ วันนี้อยากจะมาแนะนำขออนุญาตแนะนำชุดท่อสูตรดีๆ สักชุดหนึ่งนะฮะสำหรับ Fortuner 2.4 2.8 นะฮะจนถึงรุ่น Gen Legender นี่นะครับเป็นหม้อสูตรที่เรา พัฒนาขึ้นมาเป็นชุดคลิกขันน็อตนะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้เลยนะฮะเพียงแค่ถอดขันน็อตเนี่ยรถก็ได้อัตราเร่งดีแล้วนะฮะส่วนอันนี้สำหรับออกแบบมาสำหรับ Fortuner 2.4 หรือ 2.8 นะครับ ด้วยหม้อพักของเราเป็นสูตรออโต้ซิ่งนะครับสำหรับ โทโบเดิมหรือจะเป็นโทโบเดิม remap นะครับ หรือจะโทโบเดิมอัพใบ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ดูวัสดุที่เราใช้นะครับ หน้าแปลนสแตนเลสหนานะครับ เพลาสามหุนอย่างหนานะฮะ งานดัดงานปานีตเชื่อมด้วยระบบ TIG อาร์กอน ตัวแป๊บสแตนเลส304 หนามิล 5 นะครับ ตัวหม้อก็เป็นหม้อสูตรพิเศษสำหรับสูตรเกียร์ออโต้นะฮะ เรียกว่าใช้ในรถเนี่ยเงียบและก็วิ่งนะครับ แล้วงานดัดของเราจะเป็นเครื่องจักร CNC นะครับ มีหน้าแปลนสแตนเลสตรงนี้นะฮะ คอยเวลาพร้อมประเก็นไปให้ในชุดเลยนะครับ ได้ขันน็อตได้ง่ายนะครับ โค้งตรงนี้เข้ารูปครับ เพราะว่าใช้เครื่องจักร CNC นะฮะดัด แล้วเราก็จะมีปลายให้นะครับ เป็นโลโก้ของ อาร์ท ท่อซิ่งนะครับ ราคาชุดนี้นะฮะจะอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้ง ปลายด้านแล้วก็เป็นตัวที่เป็นปลายเงานะครับ ตัวเราจะมีหมุดนะฮะ มี 2 แบบเป็นหมุดทองกับหมุดไทเทเนียมนะครับ โค้งของเราเป็น CNC นะครับ ก็สนใจชุดท่อ Fortuner เนี่ยนะครับ สั่งมาที่ตามเพจร้านอาร์ท ท่อซิ่งได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนสนใจที่จะเป็นตัวแทนนะครับ ก็ติดต่อมาที่อาร์ท ท่อซิ่งได้เลย เรามีราคาส่งให้นะครับ ก็รับประกันนะครับว่าสูตรหม้อพักของเราใส่ไปได้ทั้งเงียบแล้วก็วิ่งนะครับกว่าเดิมแน่นอนนะครับ